ตกแค่ฝนก็พอนะครับ ลมไม่ต้องมาหรอก โอ้โห นู่นนะครับ ท้องฟ้า ที่บ้านผมตอนนี้ ดูนะครับพี่น้อง โอ้โห นู่นดูลมนะครับ ลมพัดแรงมาก โอ้โห ดูผ้าที่ปิดหน้าร้านนะครับ ปลิวสะบัดเลย ต้นไม้นะครับ ต้นมะม่วง วุบวุบเลย โอ้ ลมแรงมากนะครับ มาแค่ฝนก็พอเด้อ ลมไม่ต้องมาหรอกจ้า โอ้โห ที่พิจิตรนะครับ โอ้โห พายุฤดูร้อนเข้าหรือยังไงเนาะ โอ้ พัดแรงมากนะครับ ลม เสียงลมวู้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 เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้งั้นเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง